せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ใครว่าฮองเฮาอย่างข้าไม่งดงาม บทที่ 2เรื่องตามหาบุตรี หลิวเซียไม่ปรารถนาจะให้เป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นวันถัดมาเขาจึงแต่งกายด้วยอาภรณ์เรียบง่ายธรรมดาสีเทา มุ่งหน้าตรงไปยังทิศตะวันตกของเมือง พร้อมกับผู้ติดตามที่ชื่อจางเชียน ครั้นมาถึงยังตรอกสกุลหวง หลังจากเคาะประตูบ้านอยู่หลายหลัง ในที่สุดพวกเขาก็หาบ้านอันเป็นที่พักของช่างปักสองแม่ลูกพบ ชาวบ้านพวกนี้พอได้ยินว่าพวกเขามาหาสองแม่ลูก ก็ต่างพากันใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากหัวเราะคิกคัก หลังจากมาหยุดยืนอยู่หน้าประตูบานหนึ่ง ซึ่งมีตาไคร่เขียวเกาะ หลิวเซียก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ส่งสัญญาณบอกให้จางเชียนเคาะประตูสำหรับบุรุษอย่างหลิวเซียแล้ว การที่ต้องมาเผชิญหน้ากับเรื่องเหลวไหลที่ตนเองเคยทำในอดีตนั้น จำต้องอาศัยความกล้าเป็นอย่างมาก น้ำเสียงกระจ่างชัดดังลอยมาจากหลังประตู ประตูไม่ได้ลงกลอนไว้ เข้ามาได้เลย หลิวเซียลังเลอยู่ครู่หนึ่ง สุดท้ายเขาก็ผลักประตูเข้าไป เมื่อผ่านพ้นเข้าประตูไป เขาก็พบกับลานเล็กๆลานหนึ่งที่อยู่เหนือศีรษะคือค้าง ที่มีเถาองุ่นเลื้อยปกคลุมเขียวชอุ่ม มีชีวิตชีวาชวนมอง บนผนังมีกระถางดอกไม้วางตั้งอยู่อีกหลายกระถาง ต่างล้วนเบ่งบานงดงามยิ่งนัก บนพื้นที่ถูกปรับจนกลายเป็นทางเดินเล็กๆ นั่นถูกปูไว้ด้วยหินเขียวคราม ที่ปลายทางอีกด้าน คือสตรีในชุดเสื้อกันหนาวลายดอกกำลังยืนตากผ้าอยู่ หลิวเซียรู้สึกสับสนงงงัน ราวกับความฝันเมื่อครั้งอดีต สมัยยังเรียนหนังสือที่ว่าได้กลับบ้านเกิดนั้น จู่ๆก็กลายเป็นจริง สตรีนางนั้นม้วนแขนเสื้อขึ้นมาถึงข้อศอก เส้นผมข้างกกหูหลุดลุ่ยอยู่หลายปอย นางหันกลับมาพร้อมใช้ข้อมือปาดเช็ดเหงื่อบนหน้าผาก พลางฉีกยิ้ม ไม่ทราบว่าท่านผู้นี้มาตามหาผู้ใดหรือ สตรีผิวดำอวบอ้วน แต่ทั้งร่างกลับอาบอิ่มไปด้วยอารมณ์เบิกบาน หลิวเซียรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะบุ่มบ่ามขึ้นมาอีกครา เขากระแอมออกมาคำหนึ่ง เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าคือใคร นางเดินตรงเข้ามา กวาดตาแล้วพิจารณามองดูเขาจากบนลงล่างรอบหนึ่ง ไม่รู้จัก หลิวเซียหน้าเสีย จางเชียนพูด ท่านผู้นี้คือเวยกัวกง ใต้เท้าหลิว นางตกตะลึง ข้อมือก็พลันหยุดค้างอยู่บนหน้าผาก หยดน้ำไหลลงมาจากปลายนิ้ว เจ้า หยงฝู ข้าชื่อหยงฝู นางหลุบตา แต่น้ำเสียงกลับเปี่ยมด้วยกำลัง หยงฝู หลิวเซียกระแอมเสียงหนึ่ง ข้าต้องการพบลูกสาว หยงฝูยิ้มจนเห็นฟันขาวสะอาดทั้งปาก ข้ายังคิดว่าเรื่องอะไรเสียอีก เฮยพั่งไปเรียนหนังสือ อีกไม่นานก็จะกลับมาแล้ว เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พวกท่านสองคนก็นั่งรออยู่ที่นี่ก่อน ข้าจะไปชงชามาให้ พูดจบนางก็หันหลังเข้าบ้าน แล้วปิดประตูดังปัง ทิ้งแขกทั้งสองให้มองหน้ากันอยู่ที่กลางลาน หลิวเซียนึกว่านางเข้าไปซ่อนตัวร้องไห้อยู่ในบ้านแล้ว แต่เพียงชั่วพริบตาเดียว สตรีคนเดิมก็เดินยิ้มแย้มออกมา มือข้างหนึ่งถือกาน้ำชาพร้อมหนีบถ้วยชาไว้สองใบ ส่วนมืออีกข้างก็แบกม้านั่งตัวเล็กๆสองตัวไว้บนไหล่ ราวกับกำลังเล่นกายกรรมอยู่ก็ไม่ปาน มานั่งสิ ครั้นวางม้านั่งตัวเล็กลงใต้ค้างองุ่นเป็นที่เรียบร้อย นางก็ตะโกนเรียกชายทั้งสอง ตลอดชั่วชีวิตของหลิวเซีย เขาไม่เคยนั่งม้านั่งตัวเล็กมาก่อน ดังนั้นเขาจึงหันหลังเดินไปที่ริมกำแพง แสร้งทำเป็นพิจารณาดูดอกไม้ในกระถางแทน ยงฝูเองก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองทำอะไรผิด นางสะบัดมือสะบัดไม้ แล้วหันหลังเดินไปตากผ้าของนางต่อ ทำเหมือนกับคนทั้งสองไม่ได้อยู่ที่นั่น ผ่านไปไม่นาน หลิวเฮยพั่งก็กลับมา ทันทีที่เฮยพั่งผ่านประตูเข้ามา นางก็ได้ยินแม่ของนางตะโกนเรียกนางด้วยความยินดี ปอลอ เฮยแปลว่าดำ และพั่งแปลว่าอ้วน เฮยพั่ง มา นี่คือพ่อของเจ้า น้ำเสียงของนางราวกับกำลังบอกว่า เฮยพั่ง วันนี้ข้าหาเงินเพิ่มได้อีกหนึ่งเฉียน เฮยพั่งตะลึงงัน ครั้นทอดตามองไป นางก็เห็นชายพกดาบผู้หนึ่งกำลังนั่งอยู่กลางลาน ใบหน้าซีดขาวไร้สีเลือด ท่าทางเย็นชา พ่อของนางไม่หนุ่มเกินไปหรอกหรือ เฮยพั่งยืนอยู่ที่หน้าประตูครู่หนึ่ง นางปลดห่อหนังสือบนไหล่ลงเงียบๆ หลังดื่มน้ำชาที่หยงฝูส่งให้คำนึงเสร็จ นางก็เดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าชายผู้นั้น ก่อนจะเอ่ยปากเรียกอีกฝ่าย ท่านพ่อ สีหน้าท่าทางของท่านพ่อกลับกลายเป็นพิลึกพิลั่นขึ้นมาทันใด หลิวเซียยืนพิงกำแพง จู่ๆเขาก็รู้สึกเสียใจกับการมาในครั้งนี้เป็นที่สุด เขาไม่อยากเดินไปบอกเด็กสาวที่ชื่อเหยพังผู้นั้น ว่าเขาต่างหากที่เป็นพ่อของนาง ในที่สุดจางเฉียนก็ลุกขึ้นยืน แล้วแสดงคารวะต่อเหยพัง คุณหนู ข้าน้อยจางเฉียน องครักษ์ขั้นหนึ่งของจวนเวยกัวกง ที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือเวยกัวกง บิดาผู้ให้กำเนิดของคุณหนู เหยพังเลิกคิ้วมองดูหยงฝู ท่านแม่ ที่เขาพูดเป็นความจริงกระนั้นหรือ หยงฝูพยักหน้า จากนั้นเหยพังจึงเดินไปหยุดอยู่ข้างกายหลิวเซีย ท่านพ่อ คราวนี้น้ำเสียงของนางแฝงไว้ซึ่งความลังเลไม่มั่นใจ หลิวเซียพิจารณามองดูเด็กสาวปราดหนึ่ง เด็กคนนี้มีหน้าตางดงามกว่าผู้เป็นมารดาอยู่หลายส่วน แต่ถึงกระนั้นก็ยังคงอ้วนดำอยู่ดี เจ้าไปสำนักศึกษา เรียนรู้อะไรมาบ้าง พวกเราเรียนคัมภีร์จริยวัตรได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เยี่ยม แค่คัมภีร์จริยวัตรครึ่งหนึ่งก็สามารถปกครองใต้หล้าแล้ว หลิวเซียลูบไล้หนวดเคราเงางามของตนเองเบาๆ ข้าอยากถามเจ้าสักสองคำถาม เจ้าค่ะ เชิญท่านพ่อถามมาได้เลย เจ้าว่าสตรีคืออันใด เหยพังไม่ได้รีบตอบ นางเองก็กำลังพิจารณาดูบิดาที่เพิ่งรู้จักกันไม่นานอยู่เช่นกัน เขาหน้าตาหล่อเหลางดงาม หนำซ้ำบนกายยังอาบไว้ด้วยความมั่นอกมั่นใจ และน้ำอดน้ำทนอย่างที่นางไม่เคยพบเจอมาก่อน บิดาของนางแค่เปล่งน้ำเสียงทุ้มต่ำออกมาประโยคนึง ก็ทำให้ผู้คนนับหมื่นท้องไส้ปั่นป่วนสองขาสั่นสะท้านได้แล้ว นางพลันนึกถึงภาพเหมือนขององค์จักรพรรดิฮั่นเกาจู่หลิวปัง ที่นางเห็นในห้องหนังสือของผู้เป็นอาจารย์ รูปนั้นเหมือนท่านพ่อของนางไม่มีผิดเพี้ยน ในหนังสือจรรยาสตรีของปันเจ้ากล่าวเอาไว้ว่า สตรีหนึ่งถ่อมตัวเจียมตน สองบทบาทสามีภรรยา สามระมัดระวังตน สี่คุณลักษณะหญิง ห้าใส่ใจยึดมั่น หกเชื่อฟังคล้อยตาม เจ็ดผูกสัมพันธ์น้องสามี ปันเจ้ากล่าวคือปันเจ้ากล่าว แล้วเจ้าเล่าคิดเห็นเช่นไร หากให้ข้าพูด สตรีก็คืออักษรคำว่า เชื่อฟังคล้อยตาม ผนวกกับอักษรคำว่าระมัดระวังตน เชื่อฟังคล้อยตามคือว่าง่ายต่อผู้ที่สมควรเชื่อฟัง และระวังความประพฤติให้อยู่ในครรลอง หลิวเซียดวงตาเป็นประกาย เขารู้สึกเหมือนมองเห็นท่วงทีสง่างามของตนเองในกาลก่อน จากในตาสงบนิ่งของเหยพั่ง เช่นนั้น เจ้าคิดว่าอัครมเหสีคืออันใด
เฮยพั่งครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง อัครมเหสีกับสตรีทั่วไปไม่มีอันใดแตกต่าง เพียงแต่ที่ว่าง่ายต่อผู้ที่สมควรเชื่อฟังนั้น สมควรปฏิบัติตามแม้นสิ้นลมหายใจ และระวังความประพฤติให้อยู่ในครรลอง ต้องระวังแล้วระวังอีก หลิวเซียลูบหนวดเคราหัวเราะเสียงดัง
ดีดีไม่เสียทีที่เป็นบุตรีของข้าหลิวเซีย
เห็นหลิวเซียหัวเราะเช่นนั้น ยงฝูก็พลอยหัวเราะตาม
เฮยพัง เจ้าไม่มีชื่อกระนั้นหรือ
หลิวเซียถาม เฮยพังพยักหน้า ท่านแม่เรียกข้าว่าเฮยพัง
ได้ เฮยพัง นับแต่วันนี้ไปเจ้ามีชื่อแล้ว เจ้าชื่อหลิวจินเฟิง
เฮยพังมองเขาด้วยสายตาดูแคลน ท่านพ่อ ข้าว่าชื่อเฮยพังยังฟังดูดีกว่าเสียอีก หลิวเซียกัดฟัน
ข้าคือบิดาของเจ้า
เฮยพังแอบขำชำเลืองมองไปทางผู้เป็นมารดา แต่แม่ของนางยังคงยิ้มทื่มทื่อ ฉะนั้นเฮยพังจึงได้แต่จำใจพูด จินเฟิงเข้าใจแล้วท่านพ่อ
จินเฟิง เจ้ารู้หรือไม่ ทำไมพ่อต้องตั้งชื่อนี้ให้กับเจ้า
ท่านพ่อไม่ชอบข้า หลิวเซียร้องเหอะออกมาคำหนึ่ง
จินเฟิง ข้าตั้งชื่อนี้ให้กับเจ้า นั่นก็เพราะอีกไม่ช้า เจ้าจะกลายเป็นหงส์ทองของตระกูลหลิว บินเข้าสู่วังหลวงอันสลับซับซ้อน อีกทั้งกลายเป็นผู้นำแห่งตำหนักใน เป็นมารดาของแผ่นดิน
ครั้นพูดจบ หลิวเซียก็นั่งรอฟังเสียงร้องตื่นตระหนกของสองแม่ลูก แต่สิ่งที่เขารอคอยกลับไม่เคยมาถึง หลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ เฮยพัง ไม่สิ จินเฟิงก็กระซิบพูด ท่านแม่ ฝนเหมือนจะตกแล้ว รีบเก็บเสื้อผ้าเข้าบ้านก่อนเถอะ หยงฝูพูดโอนอ่อนผ่อนตาม แม่ก็ว่าอยู่เช่นกัน เร็วเข้าเถอะ เฮยพัง เจ้าก็มาช่วยแม่เก็บผ้าด้วย ด้วยเหตุนี้สองแม่ลูกจึงพูดพลางวิ่งวุ่นชุลมุนอยู่ระหว่างหน้าประตูบ้านกับราวตากผ้าไปพลาง หลิวเซียดวงตาเบิกโพรงอ้าปากค้าง หลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ เขาก็พูดกับจางเชียน
เจ้าว่าข้าตัดสินใจผิดใช่หรือไม่
จางเชียนตอบอย่างนอบน้อม
การตัดสินใจของนายท่านถูกต้องเสมอ
ตกค่ำ จินเฟิงกับยงฝูนอนอยู่บนตั่งเตียงเดียวกัน ยงฝูลูบไล้ใบหน้าของจินเฟิงด้วยความอาลัยอาวรณ์ เฮยพัง พรุ่งนี้เจ้าก็ต้องไปแล้ว ท่านแม่ แล้วข้าจะกลับมา เฮ้อ ไม่รู้ว่าปีไหนเดือนไหนถึงจะได้พบหน้าเจ้าอีก ท่านแม่ ข้าไม่อยู่บ้าน ท่านก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วย ไฉจูเก๋อที่อยู่บ้านตรงข้ามกันเป็นคนดี ถือโอกาสที่ยังแต่งได้ก็แต่งกับเขาไปเถอะ ข้าก็อยากจะแต่ง แต่เขาเหมือนไม่อยาก งั้นไว้รอข้าเป็นอัครมเหสีก่อน ถึงตอนนั้นข้าจะส่งทหารมาจับกุมเขา ให้เขากราบไหว้ฟ้าดินกับท่าน ดีมาก ลูกรัก อ้อ ใช่แล้วเหยพัง แม่ถามเจ้า วันนี้ว่าง่าย ระวัง อะไรที่เจ้าพูดกับพ่อเจ้า มันหมายความว่าอย่างไรหรือ ท่านแม่ คำพูดพวกนั้น มันก็แค่คำพูดเหลวไหล ที่พวกปัญญาชนข้ามครึเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมา เพื่อรังแกสตรีเท่านั้น ท่านไม่จำเป็นต้องใส่ใจ วันที่สองจินเฟิงก็ย้ายเข้าไปยังจวนเวยกัวกง พร้อมหีบห่อสัมภาระเล็กๆ เพื่อปกปิดหูตาผู้คน หลิวเซียก็ส่งจางเชียนให้มารับนาง ครั้นผ่านประตูจวนเวยกัวกงเข้ามา ที่หน้าประตูก็มีเกี้ยวเล็กๆหลังหนึ่งตั้งรออยู่ คุณหนูเชิญขึ้นเกี้ยว ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วหรอกหรือ จินเฟิงถามอย่างประหลาดใจ พื้นที่ในจวนนั้นกว้างใหญ่ เกรงคุณหนูจะเหน็ดเหนื่อย จินเฟิงกลืนน้ำลาย ภาพในจวนเวยกัวกงที่ปรากฏต่อสายตาของจินเฟิง คือธรณีประตูเขียวกับราวรั้วแดงคดโค้ง ต้นสนหนามพลิ้วลมคล้ายน้ำพุ โถงใหญ่งดงามวิจิตร แต่ถึงกระนั้นมันก็มิอาจบดบังความงามรูปแบบอื่นของสวนขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ตามซอกมุมต่างๆได้ จินเฟิงพักอยู่ในเรือนวอเหมยครู่หนึ่ง เมื่อเปลี่ยนมาอยู่ในอาภรณ์สะอาดสะอ้านเรียบร้อย นางก็ถูกนำตัวไปพบฮูหยินใหญ่หลิวเจ้าของเรือนหลิวเฮอ ฮูหยินใหญ่กำลังพาฮูหยินรอง ฮูหยินสามและฮูหยินสี่ไปจัดรวบรวมสินสมรสเดิมให้จินเฟิง พอได้ยินว่าจินเฟิงมาถึงแล้ว นางก็สั่งให้คนพาอีกฝ่ายตรงไปที่เรือนพำนักของตน ทันทีที่ไปถึงก็กวาดตามอง จินเฟิงพบว่าด้านหน้ามีสตรีสูงศักดิ์แต่งกายด้วยอาภรณ์ประณีตงดงามยิ่งยวด นั่งอยู่ด้วยกันสี่คน บางก็คิ้วโก่งสองแก้มอวบอิ่ม บางก็เบ้าตาลึกโหนกแก้มสูง แต่คนที่อยู่ตรงกลางนั้น กลับใบหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตา สงบนิ่งเป็นที่สุด ครั้นจินเฟิงตั้งสติได้ก็คุกเข่าลงที่กลางโถง จินเฟิงคารวะท่านแม่ สตรีคนแรกทางขวามือหลุดหัวเราะออกมาคำหนึ่ง พี่ใหญ่ เด็กคนนี้เพิ่งพบหน้ากันครั้งแรก แต่ทำตัวคุ้นเคยกันเสียแล้ว ถึงกับยอมรับเรียกท่านว่าท่านแม่ก่อน พี่รอง นางเป็นถึงว่าที่อัครมเหสี ต่อให้ท่านอยากให้นางเรียกว่าท่านแม่ ก็ใช่ว่านางจะยอมตกลงรับปาก พี่สาม ท่านพูดเช่นนี้ฟังดูออกใจร้ายเกินไปหน่อย ฮูหยินรองฮูหยินสามฮูหยินสี่ต่างทยอยใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากหัวเราะคิกคัก จินเฟิงคุกเข่าอยู่กับพื้นไม่ขยับ สุดท้ายฮูหยินใหญ่ก็เอ่ยปากพูดเนิบๆนางเรียกข้าท่านแม่ นับว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว แม้เสียงพูดจะแผ่วโผย แต่พอได้ยินเช่นนั้น บรรดาฮูหยินทั้งสามที่เมื่อครู่ยังหัวเราะจนกิ่งบุปผาสั่นไหวก็ต่างพากันปิดปากเงียบลงทันที จินเฟิงรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาฮูหยินใหญ่ผู้นี้ขึ้นมาโดยปริยาย นางลุกขึ้นทักทายฮูหยินรองฮูหยินสามฮูหยินสี่ก่อนจะกลับไปนั่งคุกเข่าอยู่ที่เดิม ครั้นเห็นนางระมัดระวังตนเช่นนั้นฮูหยินใหญ่ก็ยิ้มเอ่ยปากถาม ท่าทางของเจ้าเหมือนคนเคยร่ำเรียนเขียนอ่านมานานหลายปี ท่านแม่ส่งข้าไปเรียนหนังสือที่บ้านของท่านอาจารย์ราวๆ 4-5 ปีได้ นึกไม่ถึงท่านแม่เจ้าจะหูตากว้างไกลเช่นนี้ฮูหยินสามหัวเราะคิกคัก ต่อให้เรียนมากกว่านี้ก็เป็นได้แค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งเท่านั้น ฉะไหนเลยจะเทียบกับไปอี้คุณหนูรองผู้ปราดเปรื่องของพวกเราได้ ปราดเปรื่องแล้วเช่นไร น่าเสียดายที่ชะตาอาภัพยิ่งนัก เฮ้อ พูดแล้วก็โมโห น่าเสียดายที่พี่สามไม่มีบุตรี น้องสี่หมายความว่าอย่างไร ข้าไม่มีบุตรีแล้วเช่นไร หรือว่าเจ้ามี พวกเราล้วนบุญน้อย ไหนเลยจะสู้พี่รองที่มีบุตรชายอยู่ข้างกายได้ เช่นนี้แล้วยังจะมีอะไรเทียบเคียงได้อีก น้องสามน้องสี่ พวกเจ้าจะพูดเรื่องของพวกเจ้าก็พูดไป ทำไมต้องลากข้าเข้าไปยุ่งด้วย ทำเช่นนี้หมายความว่าเช่นไร จินเฟิงเข้าใจได้ทันที ฮูหยินทั้งสามไม่ได้กำลังกระแนะกระแหน่เล่นงานตนเอง พวกนางเพียงเคยชินกับการจับผิดกันเอง ไม่อาจทนเห็นอีกสองคนที่เหลือมีชีวิตอย่างสงบได้แม้เพียงครู่ก็เท่านั้น ครั้นเห็นทั้งสามคนทำท่าจะเปิดศึกปะทะฝีปากกันอีก น้ำเสียงใสกระจ่างของฮูหยินใหญ่ก็ดังขึ้นอีกคราว จินเฟิง ได้ผลชะงัดยิ่งนัก บรรยากาศในห้องโถงเงียบงันลงทันที จินเฟิงแทบคุกเข่าก้มกราบให้ฮูหยินใหญ่ ฮูหยินใหญ่ประคองถ้วยชาขึ้นช้าๆ จินเฟิง เจ้ากำลังจะแต่งเข้าวัง ที่นี่หรือก็เสมือนบ้านของมารดาเจ้า เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องทำตัวระแวดระวังจนเกินไป
จินเฟิงเข้าใจแล้วท่านแม่ ในเมื่อเข้าใจแล้วไฉนพอเข้ามาเจ้าถึงไม่ยอมเงยหน้าอีกเล่า ถึงอย่างไรสตรีก็รับมือยากกว่าบุรุษอยู่วันยังค่ำจินเฟิงเริ่มนึกถึงท่านพ่อที่มีวาสนาพบพานกันแค่เพียงครั้งรายนั้นขึ้นมาแม้เขาจะดูเคร่งขรึมอยู่บ้างแต่ก็ไม่ถึงกับจุกจิกจู้จี้จินเฟิงกัดริมฝีปากแล้วเงยหน้าเสียงหอบหายใจภายในห้องดังชัดขึ้นแทบจะทันทีฮูหยินรองฮูหยินสามฮูหยินสี่ที่ช่างจำนันจาถนัดวิพากษ์วิจารณ์ต่างพากันปิดปากเงียบแม้แต่ฮูหยินใหญ่ที่สงบนิ่งดังภูผาถ้วยชาในมือก็ยังเอียงกระเทเร่จนน้ำชากระชอกออกมาสองสามหยดหลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ฮูหยินใหญ่ก็พูดออกมาเบาๆห้องนี้มืดเกินไปอยู่สักหน่อยเสียงชุยจุดเทียนขึ้นมาสักสองสามเล่มสิ ห้องกลับกลายเป็นสว่างไสวแต่ใบหน้าสงบนิ่งไร้คลื่นลมของว่าที่อัครมเหสีก็ยังคงดำสนิทน่าประทับใจครั้นเห็นสีหน้าท่าทางของบรรดาฮูหยินทั้งหลายแปลกประหลาดเช่นนั้นเฮยพังก็รู้สึกว่าตนเองมีหน้าที่ต้องผ่อนคลายบรรยากาศนางเริ่มด้วยการลองยิ้มยิงฟันให้อย่างเป็นมิตรฮูหยินสี่ใบหน้าซีดเผือดไร้สีเลือดทว่าท่ามกลางรอยยิ้มนั้นผ้าเช็ดหน้าสีชมพูในมือนางร่วงหล่นลงกับพื้นช่างน่ารักไร้เดียงสาอะไรเช่นนี้เฮยพังตัวน้อยเอ๋ย วันนี้เวยกัวกงร่วมปรึกษาหารือข้อราชการอยู่กับเหล่าขุนนางผู้ใหญ่ในสภาราชมนตรีกว่าจะนั่งเกี้ยวกลับถึงจวนท้องฟ้าก็มืดค่ำสิ้นยามนี้คนอื่นๆภายในเรือนต่างพากันพักผ่อนแล้วดังนั้นหลิวเซียจึงมุ่งหน้าตรงไปยังห้องของฮูหยินใหญ่เฉกเช่นทุกครั้งจากนั้นฮูหยินใหญ่ก็คอยปรนนิบัติดูแลหลิวเซียอาบน้ำพักผ่อนเหมือนเช่นเคยแต่ตลอดเวลาช่วงระยะเวลาเหล่านั้นหว่างคิ้วนางแลดูทุกระทมไม่เสื่อมคลายจนถึงตอนเข้านอนในที่สุดหลิวเซียก็สังเกตเห็นท่าทีผิดปกติของฮูหยินใหญ่ วันนี้ทุกอย่างราบรื่นดีหรือไม่เขาถามอย่างไม่ใส่ใจฮูหยินใหญ่ส่งเสียงอืมออกมาคำหนึ่งก่อนจะก้มหน้าลงเหมือนมีเรื่องยากจะเอื้อนเอ่ยซ่อนแฝงอยู่ดังนั้นหลิวเซียจึงเอ่ยปาก ฮูหยินมีเรื่องอันใดก็พูดมาตรงๆเถอะแม้เขาจะเจ้าชู้แต่เขาก็เคารพนับถือฮูหยินผู้นี้เป็นที่สุดฮูหยินใหญ่มองดูเขาโดยละเอียดอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดนางก็ทนไม่ไหวเอ่ยปากถามออกมา
ท่านพี่คิดจะให้จินเฟิงเป็นอัครมเหสีจริงหรือ หลิวเซียประหลาดใจ แต่ไหนแต่ไรมาฮูหยินใหญ่ก็ไม่เคยนึกสงสัยในการตัดสินใจของเขา แต่วันนี้กลับเป็นครั้งแรกที่นางเอ่ยปากถามอย่างคลางแคลงเช่นนี้ ฮูหยินรู้สึกไม่เหมาะสมหรือ ฮูหยินใหญ่ก้มหน้าพูดอ้อมค้อม มิใช่ไม่เหมาะ หากแต่รูปโฉมของจินเฟิง ฮูหยินมิใช่รู้อยู่แต่แรกหรอกหรือว่าหน้าตาของจินเฟิงมิได้งดงาม ฮูหยินใหญ่เหมือนมีอะไรจะพูด แต่นางกลับเลือกที่จะหยุดเพียงแค่นั้น หน้าตาของจินเฟิงมิได้จัดว่าอัปลักษณ์ แต่แค่เพียงเรื่องผิวดำและอวบอ้วนสองประการ ก็มากพอที่จะตัดนางออกจากคำว่าสะสวย งดงาม หรือแม้แต่คำว่าอยู่ในเกณฑ์พื้นฐานได้แล้ว แม้นางจะรู้อยู่ก่อนว่าจินเฟิงมิได้หน้าตางดงามหมดจด และได้เตรียมใจไว้อยู่ก่อนหน้าแล้ว แต่ครั้นได้เห็นเองกับตา นางก็ยังไม่วายตกใจ ท่านพี่เป็นบุรุษน่าจะเข้าใจดีว่ารูปโฉมโนมพลันนั้นมีความหมายต่อสตรีมากมายเพียงใด สถานที่เช่นวังหลวง แม้แต่โฉมสครานหน้าตางดงามหมดจด ก็ยังยากที่จะยืนอยู่ แล้วจินเฟิง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ